ครับวันนี้เรามาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับก็อัน บทที่สิบสามนั่นก็จบไปแล้วนะครับ <laughs> จบตะว่าเนี่ยครับ อันพญาปลาเปิ้นว่าอันหลังจากกำมารน้อยเปิ้นเล่า เล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับ <laughs> ไปยัง ไปแถวอยู่อัน อ่ากับพระอินทร์เราเอาไปเลี้ยงโอ้อันปิกมาอย่างนี้แล้วก็โอ้โอ้ถึงวิมาลาแล้วโอ้อัน อัน พญาปลาเปิ้นโฮละโอ้เอาละโอ้ลูกข้าเป็นโพธิสัตว์แต่แต่เรา <laughs> เอาละยอมรับเราเป็นลูกแล้วครับ <laughs> เขาไม่ยอมมาปิกแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> เมื่อนอนกับอัน แม่พระชนนีนะครับ <laughs> เหมือปิกแล้วครับวันวันนี้อันจะเป็นถึงบทสิบสี่นะครับเรื่องเรื่องราวไม่จะเป็นได้ต่อเฮามา เฮาเฮาลองไปก่อนนะครับมามา อันบทที่สิบสี่ครับ อ่ามันจะเริ่มต้นแล้วนะครับวันนี้ เริ่มเริ่มบทใหม่นะครับมาวันนี้เห็นไหมอ่าบทสิบสี่ก็ อ่าวันนี้เฮามาดูลักษณะการเขียนค่าวของเพิ่นก่อนนะครับเห็นไหมอ่า อัน อันค่าวหงส์หินนะนะเปิ้นมี เปิ้นมีอันอันหลักเกณฑ์นะครับมาในการเขียนของเปิ้นนะครับก็คือเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบ้านหลังบ้านหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ็ดตัวเตียวก็ทำให้วรรคหนึ่งและวรรคสามเนี่ยเป็น เป็นสามกำเป็นส่วนใหญ่นะครับไปมาเนี่ยเนี่ยลัทธิญาเห็นไหมพระเจ้าเจ้าเห็นไหมเนี่ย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  เห็นไหมอ่าถ้าอนุโลมถ้ามัน อธิบายความไม่ชัดปกอนุโลมมันเป็นสี่กรรมได้เนี่ยอย่างบรรทมตื่นแล้วก็สั่งเสนีอะไรอนุโลมมันเป็นสี่ได้มาโอเคนะครับ ก็มันก็คล้ายๆอันก่อนแปดตลาดในภาคกลางแล้วก็ <laughs> เพราะว่าอันก่อนแปดนั้นบาทมันมีแปดกรรมเออถ้าอธิบายความชัดปกอนุโลมมันเป็นเก้าได้เออเนี่ยนะอันนั้นก็คือก่อนแปดตลาดมันมันก็อัน อ่าลักษณะกันก็คล้ายๆกันนะครับเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ ครับวันนี้ค่าวปกติแล้วค่าว มันจะมีอยู่สามบาทนะครับบาทหนึ่งบาทสองบาทสามเห็นไหมว่าพอดี บาทหนึ่งวันนี้มันจะเป็นบาทขึ้นต้นนะครับอ่าบาทหนึ่งมัน บทที่สองอยู่ตรงลุ่มนี่มันเนี่ยอันกับตั้งเนี่ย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 โอเคนะอันนี้บาทหนึ่งนะก็วันนี้เราจะมากอยแล้วนะครับ อันบาทหนึ่งกับบาทสามอ่าบาทบาทขึ้นต้นและบาทหนึ่งนะเออมันก็ อันวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามเหมือนกันนะครับเห็นไหมมันจะแตกต่างกันตรงอันวรรคท้ายวรรคที่สี่นี่มันได้ครับ อันวรรคที่สี่นั่นนะครับเห็นไหมอันมันจะมีอยู่สี่กำลงด้วยเสียงจัตวานะครับเห็นไหมอ่าสำหรับอัน อันบาทที่หนึ่งนะมันวรรคสุดท้ายของเปิ้นนะมันมีสองกำนะครับมันลงด้วยเสียงสามัญนะครับมันแตกต่างกันเลยวรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามเหมือนกันนะครับเหมือนกันหมดนะครับเห็นไหมครับ ครับวันนี้เราจะมาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับอ่าฉันทลักษณ์ค่าวนะครับเรามาไล่ก่อนนะครับ เอามาไล่ก่อนนะครับอันนี้เป็นบาทขึ้นต้นก่อนนะครับเห็นไหมอ่าบาทขึ้นต้นเอามาไล่ก็ไอไอ อ่าอัน อ่ากับกับกับบาทที่หนึ่งนี่เลยมาโอเคนะครับ วรรคที่หนึ่งของบาทขึ้นต้น เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวานะไงมาอ่าเนี่ย ญาลติญานะโอเคนะครับอ่าอัน อ่าวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งเนี่ยของบทต่อไปนี่นะครับเห็นไหมลงด้วยจาญาญานะเห็นไหมเต้ากันเสียงสามัญไหม เปิ้นบอกว่าอันอันอ่าใต้วรรคที่หนึ่งอ่าของบาทที่หนึ่งและบาทขึ้นต้นเนี่ยเปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้นะเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับวรรคที่สองนะครับลงอันด้วยเสียงตีนะครับสั้นก็ได้ยาวนะเจ้าเป็นเสียงตียาวนะอันนี้บาทขึ้นต้นนะครับ เสียงตียาวครับมา เอาไปดูบาทที่หนึ่งแล้วครับบาทที่หนึ่งอ่าบาทที่หนึ่งจานเออจาน เป็นเสียงตียาวเหมือนกันใช่ไหมจานเป็นเสียงตีนะตียาวโอเคนะครับ อัน วรรคที่วรรคที่สามของบาทขึ้นต้นอ่าวรรคที่สามของบาทขึ้นต้น ลงด้วยอันเสียงโทพิเศษโทเมืองเงา เงานะครับ โอเคได้ไหม อันวรรคที่สาม ของบาทอัน ว่าของบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยของบทต่อไปนะครับเจ้าลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับมาเจ้าเจ้านะครับเห็นไหมอ่าสามสรุปแล้วสามวรรคนี่อันฉันทลักษณ์เหมือนกันนะครับบาทขึ้นต้นและบาทอัน อันบาทที่หนึ่งเนี่ยอันเดียวกันนะครับยกเว้น อ่าบาทที่สี่ของอันบาทขึ้นต้นเนี่ยก็จะมีอยู่สี่กำนะครับ และลงใต้ด้วยเสียงจัตวานะครับนี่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 โอเคนะครับเห็นไหมอ่ามันแตกต่างกันตรงนี้ไม่ได้นะครับ อันวรรคที่หนึ่งอ่าบาทที่บาทที่หนึ่งอ่าเนี่ยเห็นไหมวรรคสุดท้ายสองมันมีสองตัวนะครับลงด้วยเสียงสามัญนะครับแตกต่างกันตรงนี้น้อยเดียวไม่ได้นะครับเห็นไหมโอเคนะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นบาทขึ้นต้นนะเปิ้นเปิ้นเปิ้นเอามาเอาบาทที่หนึ่งแล้วไปไปเป็นบาทขึ้นต้นนะโอเคนะครับ เอาละท่านเราคงเข้าใจแล้วนะครับเห็นไหมอ่านี่ อันนี้ต่อไปนะครับอ่าต่อไปเป็นบาทที่สองนะครับ บาทที่สองนี่ก็คือ บาทก้อมข้าวก้อมเหมือนเดิมนั่นแหละก็ไปมาบาทก้อมข้าวก้อมอืม หรือบาทที่สองเห็นไหมจะห้องแบบแบบใดก็ได้ไหม ก็ท่านก็นึกถึงไอ้สารบเจ้ากี่เข้ามากองเบาเตี้ยวกองกินจิกระต้มกินจิกระน้อยนะโอเคนะก็มา สาวรับเจ้าเสียงตีนะก็มา บรรทมตื่นแล้วแล้วก็เสียงตีมาเสียงตีนะครับมา อ่าตียาวด้วยมา วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงจัตวาครับถีเออถีโอเคนะครับมา อ่าโอเคนะครับ อันวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับนี่เออนี่เสียงสามัญนะครับ อันวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเฝ้า โอเคนะครับ อันนี้ได้อะไรมาได้ละได้ ได้ได้ได้ไป ได้ไปสามบาทแล้วนะครับ <laughs> สามบาท เอาละบัน ต่อไปเป็นบาทที่สามนะครับบาทที่สามนี่วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามนี่มันก็เหมือนกันเดียวกับบาทขึ้นต้นบาทอันที่หนึ่งเนี่ยอันเดียวกันนะครับมั้ย บอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้จัตวาก็ได้แสเป็นเสียงจัตวาครับเออนะก็ก็ได้สองเสียงอยู่แล้วนะครับมา วรรคที่สองเนี่ยลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองเก้า เก้าเป็นอันเสียงโทพิเศษโทเมืองแล้วก็มา อันวรรค อ่า วรรคที่อันสามเนี่ยเปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญครับองค์องค์เป็นเสียงสามัญครับอ่าโอเคนะครับ วรรคที่สี่ลงด้วยเสียง อ่า ตีครับอ่าตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้นานเป็นเสียงตียาวแล้วก็โอเคนะครับมาการนับเสียงตีนั้นท่านต้องนับแบบอันเสียงไตยวนเชียงใหม่นะครับเออโอเคนะครับเพราะว่าอันเข้าเนี่ยที่ ที่อันเขียนมาเนี่ยมันเป็นฉันทลักษณ์ของไตยวนเชียงใหม่นะครับเห็นไหมอันที่หมายสีชมพูชมพูนะมันหมายเป็นอันเสียงของไตยวนเชียงใหม่อย่างอย่าง อย่างเง่าอย่างนะไงมาอันนี้มันเป็นเสียงโทพิเศษเก้าเห็นไหมไอ้เฝ้าเนี่ยมันเป็นเสียงโทพิเศษโทโทเมืองนะครับโทเมืองโทพิเศษเห็นไหมมันเป็นของของไตยวนครับอืมนับตั้งแต่ปูนเชียงแสนมาแล้วก็มาอันเชียงใหม่เนี่ยเห็นไหมเลาะไปสี่คิ้วเลาะไปอัน สระบุรีนะครับมาเสาให้เลาะไปปุ้น อัน อันราชบุรีปุ่นนะครับว่าโอ้อันใจยวนอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันนะเงา เผาเก้าเหมือนกันหมดนะครับเป็นเสียงโทเมืองหมดนะครับ นะครับเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ อ่าแล้วก็ไอเสียงตีเนี่ยมามีอยู่สามตีเห็นไหม อันเจ้าแล้วนั่นอันนี้ต้องนับแบบอันเสียงอัน อ่านับแบบอันเสียงสำเนียงของไต้ยวนเชียงใหม่นะครับโอเคนะครับมาผมอธิบายไปหลายครั้งแล้ววันนี้ก็ อ่าก็ผ่านไปบ้อง เรื่อง ต่างๆที่อู้ไกลอู้ไปแล้วนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ท่านรู้เลยนะครับเห็นไหม อันฉัน อ่าฉันตะลักอ่ะฉันตะลักอ่ะมาในในพ้นห้องว่าฉันตะลักอ่า ที่อันคืออันหมายสีชมพูเนี่ยอ่าอันเนี้ย อ่าเห็นไหมหมายสีชมพูเนี่ยมันมันมัน เปิ้นกำหนดเสียงไว้อย่างนี้แล้วนะครับไม่มาตามที่ผมอธิบายไปนะ เอาละเอาละเอาละท่านอย่าเขียนไปเรื่อยไปนะครับเห็นไหมเอาละท่านหูอันฉันทลักษณ์ละท่านหูก็ว่าเปิ้นห้องว่าข้าวเพราะเหตุใดครับเออเอาละละละเห็นไหมครับ ก็คืออย่างนี้นะครับไปอย่าเอาคำใต้ของแต่ละบาทแต่ละบาทนะไปโยงกับใต้วรรคที่สองของอันบาทต่อไปนะก็เห็นไหม มาแต่ละบาทแต่ละบาทก็จะโยงกันต่อไปต่อไปไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยเหมือนจะเข้านะเออโอเคนะครับเห็นไหมอ่ามันเป็นยังไงฮะ อัน อ่าเฮาเฮามาลองมากอยแล้วนะก็มาลองมากอยนะก็มา เอาละเอาละอันนี้ใต้ของอันบาทขึ้นต้นเนี่ยสีเออเสียงจัตวายมา ประกอบมากองกับถีเออเสียงจัตวาเหมือนกันอันใต้ วรรคที่สองของบาทที่สองเนี่ยบาทก้อมเนี่ยเห็นไหมอ่ากองกันกับสัมผัสสระอีสระอีนะ <laughs> โอเคนะครับ กำใต้ของอันบาทที่สองเนี่ยเฝ้าเออประกอบกองกับเก้าใต้วรรคที่สองของบาทที่สามเนี่ยไหม <laughs> ก็สัมผัสกันแบบสละเอาสละเอา <laughs> โอเคนะครับไหม กำใต้ของบาทที่สาม <coughs> โทษเลย ประกอบมากองนั้นนะครับประกอบมากองกับจานใต้วรรค อ่า วรรค วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งเนี่ยของบทต่อไปนี่นะจานเนี่ยแม่มันก็ไปอีไปตลอดเลยแม่กองไปจุดปุ๊บเอามันยาวมันเจือกข้าวไปเลยนะก็ <laughs> อันเมินไปเมินไปไอ้ไอ้เจือกมันหายไปนะ <laughs> มันเหลือก็ข้าวเดียวนะมันพ้นห้องเลยข้าวอย่างเดียวนะก็ ครับ <laughs> เอาละละละด้านท่านหูแล้วนะครับเห็นไหมระหว่างบาทเนี่ยไปจะเอาสละไปกองกันเออระหว่างวรรคเป็นยังไงกันครับเออเนี่ยนะไอ้เห็นไหมอ่า การสัมผัสระหว่างวรรคแล้วเป็นยังไงกันครับเออเอาละละละเฮามาอู้กันเป็นกู้เป็นกู้ไปนะครับเอากู้ก็คือวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนะครับแล้ววรรคที่สองวรรคที่สามวรรคที่สามวรรคที่สี่นะครับเอากู้วรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนี่ก่อนนะครับ อันวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนั้นในค่าวหงส์หินเนี่ยเพื่อจะเน้นนะครับ เน้นมันเหมือนกับระหว่างบาทนะครับระหว่างบาทเพื่อเอาสละไปกองกัน ระหว่างวรรคหนึ่งวรรคสองเนี่ยมันจะเน้นให้มันเป็นอันอันการสัมผัสแบบอันอันเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเห็นไหมเอาเนื้อเรื่องมันอู้หูเรื่องไปก่อนนะเห็นไหมแต่ถ้าสมมติมันพุกสัมผัสสละกันได้แล้วเออก็ดีนะก็เออก็ดีนะก็เออโอเคนะครับเราลองมากอยแล้วครับเห็นไหม ลัตติญา แจ้งมา <laughs> อันนี้สละอาสละแจ้งมาเห็นไหมสัมผัสนี้ได้แล้วครับเอออันนี้ถือว่าพุกสัมผัสนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าตั้งใจนะมันมันเป็นเรื่องราวมันเป็นย่านไปไม่ได้นะมาแจ้งมาพุกเจ้าโอเคนะ โอเคนะครับเห็นไหมอ่า อันต่อไปแล้วครับ บรรทนตื่นแล้วหุ่งขึ้นร้ายฉี <laughs> ไม่หุ่งขึ้นนะมันมีสระแอลสระแอลตรงนี้เลยมา <laughs> เห็นหรือยังครับเห็นไหม อันนี้มันพุกสมบัติมาเลยเนี่ยลูกที่ยามาแจ้งแจ้งมานะแจ้งมาเห็นไหมมันแจ้งมาน่ะ <laughs> พุ่งเจ้านะโอเคนะครับมาอ่าต่อไปมันพุกนะมันพุกสมบัติไปเองตามเรื่องราวมันมาพุกมาได้นะครับ มีพระคแส อาชญา <laughs> มันมีสระเอสระเอแล้วตรงนี้อาชญาเห็นไหมอ่าท่านหันยังครับ <laughs> เนี่ยปุ่นมันได้สนในเรื่องอันจะเอาสระเอสระเอมาใส่แถวนี้มันบ่ต้องเห็นไหมปุ่นมันมันได้สนใจเรื่องอันนั้น เอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่แต่ถ้ามันมาพุกสัมผัสกันได้แล้วก็ดีนะก็เออโอเคนะก็อันนี้เราเห็นไหม กับตังจาญา มาดา <laughs> เอาถึงสองตัวเลยเห็นไหมถึงมาถึงดาสัมผัสได้ถึงสองตัวเลยเห็นไหม <laughs> อ่ามันมันพุกสัมผัสนะครับมามาดาเจ้งเจ้าเจ้งจานเห็นไหมเนี่ยมันเรื่องราวมันเป็นไอ้มาจาญามาดามันมันไปกองกันได้ไปได้แล้วก็โอเคนะครับมามาละท่านโหแล้วนะครับ อัน ก็เอาเอาหินนี่ไปจะเน้นอัน การสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่นะครับเออแต่ถ้ามันฟุกสัมผัสอย่างนี้ลองสระอีกก็ดีนะก็โอเคนะครับมาต่อไป อ่านวรรคที่สองและวรรคที่สามนะครับอ่าวรรคที่สองและวรรคที่สาม อ่า เอาวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทขึ้นต้นนะครับบาทขึ้นต้นเนี่ยเนี่ยวรรคที่สองบาทขึ้นต้นและบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยบาทที่หนึ่งทั้งลุ่มเนี่ยทั้งลุ่มเลยนะครับโอเคแล้ว เอาละ อ่า ปกติแล้วอัน อ่าวรรคที่สามเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเหลียวนะครับ สามตัวเหลียวเหลียวอันเงาเนี่ยเหลียวมหาเจ้าเนี่ยมาเนี่ยเงาอะไรไหมเหลียวแบบสระใช่ไหม หรือบ้านกับอันอาจจะอันถ้าเป็นบาทเก้าบาทต้นเนี่ยเพิ่งจะอัน อ่าเน้นน้อยให้มันเหลวเป็นสระนะครับเห็นไหมเออแต่ถ้ามันบ่ได้ก็อาจจะเป็นหัวฮือโยงก็ได้นะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยจะทำให้มันเป็นหัวฮือโยงก็ได้นะครับเห็นไหมไอ้ไอ้บาทขึ้นต้นเนี่ย จะเน้นหน่อยอ่ะเน้นให้มันอันสัมผัสสระหน่อยนะครับเห็นไหม สำหรับสระเอาสระเอาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเน้นนะครับเน้นให้มันสัมผัสสระหน่อยแต่ถ้ามันมาได้ก็ทำให้มันเป็นหัวเฮือโยงอย่างนะครับเห็นไหมโอเคนะก็ให้ลงอันเสียงโทพิเศษกำใดก็ได้นะที่ไม่ใช่สระเอาสระเอานะโอเคนะครับเห็นไหม อ่าอันนี้คือลักษณะบาทขึ้นต้นแต่ แต่ในวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมเปิ้นบอกว่าฮือฮือเหลียวแบบอันสระก็ได้เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้มาอันนี้เจ้าเหลียวมหาจันทร์เห็นไหมแม่เนี่ยเปิ้นก็ อ่าก็เหลียวได้สองแบบหน่อยไหมอ่าว่าอันสำหรับบาทบาทที่สองบาทที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ย <laughs> โอเคนะไหมอันบาทที่สองและบาทที่สามของบาทขึ้นต้นเนี่ยเปิ้นก็จะเน้นอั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 นสระให้น้อยนะครับเห็นไหมอันท้ายวรรคที่สามเหลียวมาแบบ มาหาอันใต้วรรคที่สองเนี่ยอ่าด้วยสระนะครับเห็นไหมแต่ถ้ามันไม่ได้ เปิ้นก็อาจจะเป็นหัวฮือโยงก็ได้นะครับถ้าไม่ได้แท้ๆก็เอาเอาเสียงโทพิเศษอันตัวอื่นๆก็ได้นะครับเห็นไหมก็โอเคนะครับอ่าต่อไป ต่อไปวรรคที่สองหรือวรรคที่สามของบาทก้อมเนี่ยมาเนี่ยบาทบาทก้อมเนี่ยมา <laughs> ไอ้สามตัวเลี้ยวเนาะก็พอดีอันนี้เป็นสี่ตัวเลี้ยวใช่ไหมอันนี้เน้นนะครับเน้นเน้นอันอันใต้วรรคที่สามเนี่ยเน้นแล้วมันเหลียวไปแบบอันแบบสระนะครับมาหาใต้วรรคที่สองเนี่ย <laughs> ไอ้นี่เหลียวมหาถี <laughs> โอเคนะไหมนี่เหลียวมหาถีเนี่ยใต้อันเน้นนะครับไม่ใช่บังคับนะครับเน้นนะครับเน้นเห็นไหม <laughs> มันก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับเห็นไหมยกเว้น ไอ้นี่เนี่ยมันเป็นอัน เสียงอื่นๆเนี่ยเป็นหนี <laughs> เป็นนี่เป็นนี่เอออะไร <laughs> มันอยู่นี่มันอยู่ท่านี่มันได้แล้วเพราะว่าอันใต้วรรคที่สามของบาทที่ ที่สองเนี่ยเปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญเนี่ยเปิ้นจะเอาหนีเอาหนีเอานี่เอาเนยอย่างนั้นไปไว้ทางหน้าบนเห็นไหม แล้วก็เอา อ๋อ อันเสียงสามัญน่ะกำใดก็ได้ลงมาอยู่เนี่ยแล้วก็แต่งให้มันเป็นหัวเฮยโยงไงนะครับแบบมาครับทางหันอยู่หลายเตื้อแล้วนะก็หาหัวเฮยโยงนะครับเห็นไหม เอาละต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่สามนี่แหละครับเห็นไหมอ่า อันนี้ก็ใช้หลักการเดียวก็อัน อ่าวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยจะเลียวแบบสระก็ได้นะครับอ่าเลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับอันนี้องค์เลียวมหาเก้าอันนี้เห็นไหมพระสมองค์เห็นไหมเลียวมหาเก้าอันนี้เหลียวแบบเนื้อเรื่องอ่ะมันต้องเอาสระเอาสระเอาลงตรงนี้มาโอเคนะครับอ่าได้สองอย่างนะครับเห็นไหมโอเคนะครับ อันต่อไปนะครับ ต่อไปวรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับอ่า เอาวรรคที่สามและวรรคที่สี่เนี่ยอันอัน อ่าเอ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 า เอาวรรคที่สามวรรคที่สี่ของบาทขึ้นต้นอ่าแล้วก็บาทอันบาทที่สามเนี่ยบาทอ่าบาทที่สองบาทที่สองเนี่ยบาทที่สองของบาทขึ้นต้นเนี่ยนะไงมา อันนี้ก็อันใช้หลักการเดียวกันตั้งหน้าไปเห็นไหมอ่าเน้นเป็นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ครับเห็นไหมแต่ถ้ามันพกสัมผัสสระกันได้แล้วก็ดีนะก็โอเคนะไงมาอ่าก็โอเคนะครับเห็นไหม สำหรับอันวรรคที่ สามและวรรคที่สี่ของอันบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ยเออเมื่อร้อยปีที่แล้วนี่ อ่าสมัยหงพิมพ์เปิ้นเลี้ยงมือใจเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเออเปิ้นอย่าพิมพ์ติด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 กันนะครับเห็นไหมโอเคนะครับเพราะว่าเปิ้น เปิ้นอันอ่า เปิ้นก็หันอยู่ว่าอันบางครั้งมันก็จะอันสองตัวหลังเนี่ย อ่าสองตัวหลังเนี่ยก็มันจะอาจไปสัมผัสกับสามตัวหน้าได้หรือสี่ตัวหน้าเนี่ยมาโอเคนะครับไหมด้วยสระหรืออักษรเออโอเคนะวันนี้มันไม่ได้สัมผัสอย่างก็โอเคนะครับไหมบอกให้หูไปได้ว่าเออร้อยปีที่แล้วเราถือว่าเป็นวรรคเดียวกันเนอะ แล้วไปหานไอ้ข้าวที่มันเขียนติดติดติดกันเมื่ออันสมัยหงพิมพ์ผู้เลี้ยงมือใจเราอย่าไปตกใจนะโอ้นี่มันพิมพ์พิมพ์อย่างนี้นะครับโอเคนะครับ ปัจจุบันนี่มันแยกได้เป็นสองวรรคสองวรรคนะครับใต้วรรค วรรคใต้ของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามเนี่ย <laughs> มันแยกเป็นสองสองวรรคเห็นไหมเพราะว่านะครับเพราะว่าอันใต้วรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยเปิ้นบอกว่าลงในเสียงสามัญครับแม่ <laughs> แม่แม่ เปิ้นกำหนดมันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นใต้วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเนี่ยเปิ้นบอกว่ามาลงเสียงโทพิเศษโทเมืองแหมโอเคนะมา <laughs> มันมีฉันทลักษณ์ของเปิ้นอันนี้ได้ครับโอเคนะครับเอาละท่านหูแล้วนะครับเห็นไหม การสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสระหว่างบาทระหว่างวรรคเอออันผมก็จี้หันหมดแล้วนะครับเห็นไหมเออก็ท่านก็เวลาเขียนข้าวก็ท่านก็ไประวังหน่อยนะครับเออจะเพื่อมัน เออผิดแผกไปจากการข้าวโบราณนะครับอ่าเอาละ ครับอันแต่ข้าวอันหงหินนี่นะ <laughs> เจ้าอี้ปนยังบ่ปอด้วยนะครับเออปนจะฮือข้าวมันลื่นไหลมันม่วนนั่นเฮ้อมันไหลล่อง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 ไอ้ข้าวนะเห็นไหมปนจะเน้นอยู่สามที่ยังแถมสามที่ยังนะก็มาอะไรเห็นไหม อันแรกก็คือเอกทรงนะครับอันแรกนะเห็นไหม <laughs> เปิ้นหันเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้เสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้นะเปิ้นจะพยายามหาเอกทรงเข้าไปใส่นะครับมาเห็นไหมหามาได้ก็บ่เป็นอย่างแต่หาพยายามหาใส่นักๆ อันนั้นนี่ๆโอเคแล้วไงมา อันเอกส่งนะมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับอ่าไม้เอกเสียงโทนะครับอ่าแล้วก็เสียงเอกนะครับแล้วก็เสียงโทนะครับสี่แบบนะครับก็เดี๋ยวเอาไปไล่ก่อนนะ โอเคนะครับ อันที่สองนะก็อัน อ่า เปิ้นจะอันใช้กรรมอันอักษรตัวเดียวนะอ่าติดกันสองตัวนะก็คือกรรมอันที่มันเป็นอักษรตัวเดียวติดกันสองตัวนะมาอย่างเช่นนี่นี่เห็นไหม สั่งเส สั่งก็เสไอ้ซอซอเห็นไหมโอเคนะไงมา อัน อันที่สามก็อันที่มันจะเน้นก็คืออันกรรมที่มันเป็นสระสองตัวสระตัวเดียวกันสองตัวติดกันนะอย่างเช่นเนี่ยปาลาปาลาโอเคนะอ่าโอเคนะมาอ่า และอันที่สี่นั่นก็คืออันกำซ้ำม้วนนะครับเออก็เหมือนเหมือนก็ยอดมาเตื้องนะครับมันแล้วมันจะม้วนไปเองนะครับเห็นไหมอย่างเช่นไปปูนไปแพ้มาหันมานี่อ่ะมันมันมันซ้ำแล้วมันม้วนนะครับครับมามาไล่กอยแล้วนะครับเห็นไหม ลัตติญา แจ้งมา พูกเจ้าเจ้ามันเสียงอันตีนะครับพูกอ่าพูกนี่มันเป็นอันเสียงโทนะครับเนี่ยเนี่ยพูกพูกนะไม่ใช่พลูกนะครับไม่ใช่พลูกนะครับ ไอ้ป้าละโฮงนี่เป็นอันเป็นเสียงพอนะครับพูกนะครับบอกต้องไปลั่นลิ้นนะครับพูกเจ้านะพูกเจ้าอ่าโอเคนะครับไหมอันนี้เอกทรงนะครับเอกทรงเจ้าเนี่ยครับไหม อันเงาเป็นเสียงโทพิเศษโทเมืองเจื้องเนี่ยมันเป็นนี่นี่นี่ไม่เหยาะนะครับไม่เอกเสียงโทนะมาเขียนเป็นอิ่มได้นะครับเป็นเสียงโทนะครับ เจื้องเงาไอ้ทรงเจื้องทรงเงาเนี่ยเจื้องเห็นไหมเจื้องอ่าพระเจื้องเงา อันนี้ไอ้เจื้องเนี่ยมันมันเขียนเป็นอัน กำโอ้แล้วมันใส่ไม่โทนะครับปกติแล้วมันเป็นไม่อันไม่เหยาะไม่เอกนะครับเจื้องเงานะครับปาลาไอ้ปาลานี่มัน มันเป็นปอปอนะครับเนี่ยปอปอเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่ปอปอด้วยด้วยสลาสลานะครับปากลา เห็นไหมสระกู้นะครับหน้าสีไหม อันต่อไปนะครับอันแล้วนะครับแล้วเห็นไหมอันตื่นเนี่ยมันเป็นอันไม่เอกเสียงเอกนะครับตื่นแล้วบรรทมตื่นแล้วอ่า เอกทรงนะครับตื่นทรงแล้วนะ อันแม้กระทั่งขึ้นอยู่ทางอันตั้งหน้าเนี่ยไหม ไอ้ขึ้นเสียงโทพิเศษอยู่ข้างหน้าพวกเอาอันอันหุ่งหุ่งอันนี้รุ่งหุ่งนะ เห็นไหมอ่าไม่เอกเสียงโทก็ส่งขึ้นนะส่งขึ้นไงไหม เห็นไหมอ่าส่งส่งเสียงโทพิเศษส่งเสียงตี โอเคนะครับร้อยฉีก็สั่งเสนะก็ไอเสก็สั่งเนี่ยมันเป็นซอซอนะก็มาเสนี่ไหม อันนี้เป็นสระกู้นะก็สั่งเสนะสั่งเสเสนี่ คือมาจี้เฝ้าเฝ้ามันเสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหมอ่า อันเฝ้าเนี่ยเป็นเสียงโทพิเศษนะครับอันตี้นี่มันเป็นอัน อ่าไม่เอกเสียงโทนะครับนี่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 ตี้นะตัวต้าไม่กี่ไม่เยอะนะครับมามาเขียนเป็นกระมูดำใส่ไม่โทนะครับตี้เฝ้าอ่านะครับเห็นไหมอ่าเป็นทรงเฝ้านะครับเห็นไหม มีพระคะเสไอ้พระกับคะเนี่ยเห็นไหม ไอ้พระกับคะเนี่ยมันสระอะสระอะจะกู้สระอะกู้นะพระคะเสโอเคแล้วก็ อาชญาอาชญาอาชญานี่ก็อันถือว่าเป็นสระกู้นะครับเห็นไหมมันมันอ่าเห็นไหมตัวอาจเนี่ยมันมีตัว ตัวยะตัวยะสะกดนะครับเห็นไหมอ่าเห็นไหมไอ้ตัวญาเนี่ยมัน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 มีตัวสะกดเห็นไหมก็ถือว่าเป็นสระกู้นะครับเห็นไหม อันเก้าเนี่ยมันเป็นเสียงโทพิเศษโทเมืองพวกเขาใส่เนี่ยใส่นี่เป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับเห็นไหมส่งเก้าใส่ส่งเก้าฮือ พระสุมมงพระสุมมงเหล่านั้นนั้นมันเสียงตีไหมไอ้เราเนี่ยเป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับเห็นไหมเห็นไหมอ่าเราส่งนั้นส่งเสียงตีนะครับมันก็เป็นยี่นะครับข้าวอันโบราณ มันเปิ้นก็จะเน้นกันอย่างนี้นะครับแม่ครับวันนี้เรามาเริ่มบท ที่สิบสี่ก่อนนะครับแม่วันนี้เรามาเริ่มบทที่สิบสี่นะครับเห็นไหม ลัตติญา แจ้งมา ผูกเจ้า พระเจ้าเงา ปาลาณสี ลัต ติญา แจ้งมาผูกเจ้า พระ เจ้า เงา ปาลาณสี บรรทม ตื่นแล้ว หุ่งขึ้น ลอยที่ ก็สั่งเสนี คือมาที่เฝ้า มาโอ้มาอ่า ลุกขึ้นแล้วก็อ่านสั่งเสนาคือมาที่เฝ้าแล้วเออแล้วอันจะ เป็นเรื่องเป็นราวละ มีพระคะแส เอาละ สั่งอัน อ่ามันจะออกคำสั่งละคะแส อาชญาใส่เก้าเออใส่อาชญาละฮือ พระสมองค์เหล่านั้นเออเนี่ยพระสมองค์เหล่านั้นก็คือ อันหกสนมกับอันหกองค์จายนะเออเห็นไหมเอออันที่มัน หู อันพญาปลาปนหูอันหูเรื่องหูราวละเออเอาละละละ กับตังจาญา มาดา เจื้องจานเออเอาถึงแม่ถึงลูกนะมาจอมแม่เจ้าหกหญิงเออเอามาหมดเลยมา อ่า จอมมาดาหก อันกำมาน หกเอาแล้วเราจะสืบไซใส่ไล่เบี้ยกันนะครับ ให้ได้จำละ <laughs> จะจำละครับ <laughs> ให้เห็น เท็จจริง อย่าได้พะวิงเออลำเอียงเบื้องถ้อย <laughs> เอออย่าเพิ่งลำเอียงเบื้องถ้อย กันฮับ สินบน <laughs> หานพลเล็กน้อย ก็จักตามห้อย แผกย้ายเออแม่อาถ้าฮับสินบนเอออันผลเล็กน้อยก็บอกว่านะก็อันเพราะความสักกันเอออะไรอะไร มันเพราะความสักกันนะมันมันเดี๋ยวนี้มันมันเป็นความสักกัน <laughs> เอาละมันจะเล็กน้อยละไอ้มา มาหันโทษหายเออบิดเบี่ยงพ่าย อ่าคอนบานเออนครบาลนั่นแหละมามาเอออัน พวกซุมพวกจุมจำละเออพวกจุมจำละกับหมู่เสนาอามาตย์นั่นแหละพวกจุมก็จักเออเอาเอาเอาพวกมาจุมจำละเออเอาพวกนะหก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เสนาอันพวกอันสิบสององค์นั่นนะมามาจำละก็จักพระหารเออ ผ่านอินตลี <laughs> ตาม มี นามเสี้ยน <laughs> เออเอาตามมีนามเสี้ยนเอาเราเรื่องใหญ่แล้วก็เอา <laughs> เรื่องเราไม่เป็นได้หมูเด้อฮือจัง หกเออ ไล่เลียงถ้อยเพี้ยนเออนี่ไล่เลียงถ้อยหกถึงหกเนี่ยหกสนมนั่นแหละ ปากกาลงเออ ปอกซักเออเอามา เอามาซัก ซักไอ้ไอ้สืบเอามาซักเอามาถามเอามา <laughs> เอามานั่นเราเออเอามา หมายว่า <laughs> จะอัน จะไปไอเอาเอาเอาให้ความมันกระจ่างเนี่ยเอามาสารภาพก็ว่าใดก็ผมมูเลี้ยวมาก่อนแล้วก็มาโอเคแล้วก็ <laughs> เอาละเอาละเริ่มไล่เรียงเลยนะครับเออ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงมันรู้ตอนหน้าแล้วก็ <laughs> วันนี้อัน พญาปลาที่เอาแต่ละ <laughs> เอาแล้วนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ